ครับสวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับช่องคนสวนคนไร่นะครับเนาะ ครับวันนี้นะครับบ่าวเฉดนะครับสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งเขานะครับพี่น้อง เป็นสายพันธุ์โบราณโบราณสมัยแตะกอนได้กี่นะครับพี่น้องเป็นข้าวดอพรหมมาซุมื้อนี้ก็เริ่มจะบ่ค่อยมีนะครับพี่น้องเนาะ ก็มี หน้าแปลงนี้นะครับเพิ่นก็ได้นำมาใส่นะครับพี่น้องแต่ว่าให้ผลผลิตดีนะครับพี่น้องสำหรับข้าวดอพรหมมานะครับ นี่นะครับการขึ้นห่วงนะครับพี่น้อง การ ติดหมากติดหน่อยก็ถือว่าดีนะครับพี่น้องนี่ถือว่าเป็นเขาที่ ละแงะทีนะครับพี่น้องนี่ ละแงะที นะครับเม็ดใหญ่เขาเม็ดแดงนะครับพี่น้อง เขาเม็ดแดงลักษณะอ้วนปุ่มนะครับความสูงของเขาต้นเขาเนี่ยก็อยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับพี่น้อง ประมาณหนึ่งเมตรนะครับเด้อ นี่นะครับ ลักษณะใบจะบ่ค่อยหลายนะครับพี่น้องจะเป็นเขาโชว์ห่วงนะครับ ลักษณะใบบ่หลายบ่บ่หกใบนะครับพี่น้องเนี่ย บ่หกใบ นะครับ ความสูงของเขาก็อยู่ประมาณเมตร เมตร หน่อยๆนะครับเมตรสิบเมตรยี่สิบนะครับพี่น้องเนี่ย ลักษณะลำต้นค่อนข้างที่จะอ่อน นะครับ ลำต้นอ่อนตัวนี้เป็นเขาหน้าบานเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวหน้าบานนะครับสำหรับข้าวดอพรหมมานะครับพี่น้อง อายุการเก็บเกี่ยวก็ถือว่าเป็นข้าวดอ พอสมควรนะครับพี่น้องนี่นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะมีหล่มแน่นะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นข้าวที่ลำบอน นะครับ เขาลำบอนแต่ว่าให้ผลผลิตถือว่าดีแห้งนะครับพี่น้องเนี่ย ให้ผลผลิตค่อนข้างดี ไร่หนึ่งก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ ห้าร้อยโลนะครับพี่น้อง ค่าเฉลี่ยนะครับ น้ำหนักนี่ดีแห้งนะครับพี่น้องเราเฉียดไปยกเบิ่งแล้วนะครับสำหรับเขาที่แห้งแล้วเด้อครับเด้อ เพราะว่าเป็นเขาลักษณะเม็ดตึงนะครับพี่น้องนี่ เม็ดจะตึงดี นะครับลักษณะเม็ดอ้วนเม็ดตึง ข้าวดอพรหมมาสำหรับเอาไปปลูกเฮ็ดข้าวเมานี่ก็ดีนะครับพี่น้องนี่เพิ่นว่าเป็นมันจะหอมนะครับ ถ้าเป็ดข้าวเมามันก็จะหอม นี่นะครับเกี่ยวมือก็เป็นแต่ดีแห้งเด้อครับพี่น้องเด้อ เกี่ยวมือเป็นแต่เกี่ยวง่ายเพราะว่าใบบ่หลายนะครับ มีแต่ห่วงไว้สวยอยู่นะครับเห็นบ่ ครับ มีแต่ห่วงไว้สวยเลยนะครับ ก็มารีวิวสายพันธุ์ข้าวให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางในการเลือก เลือกที่จะปลูกในปีต่อๆไปนะครับพี่น้องเบิ่งลักษณะการแตกกอเด้อครับพี่น้องเด้อ การแตกกอ ก็ถือว่าแตกกอดีเด้อพี่น้องนะ การแตกกอถือว่าดีนะครับสองสี่หก นี่อาจจะเป็นเขาในเดียวนะครับพี่น้อง หนึ่งเมล็ดแตกกอ ขึ้นหนึ่งสี่หนึ่งสี่สองสี่ หกแปดสิบตัวนี้สิบเลยนะครับพี่น้อง นะครับ เขาหน้าบ้านนะครับ ถือว่าน่าสนใจอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับพี่น้องนะสำหรับพี่น้องที่สนใจ พันธุ์เขากำลังหาพันธุ์เขากะ มานำเสนอเพื่อเป็นทางเลือกให้พี่น้องเฮาครับ ในการ เลือก สายพันธุ์เขาไปปลูกนะครับ ครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับบ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ผมเบาเจ็ดก็ขอลาได้ครับเด้อ สวัสดีครับ